สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาครับพี่น้องพบกันสดุดี 121 ในวันนี้ในหัวข้อก็บอก พระเจ้าทรงเป็นผู้พิทักษ์อิสราเอล ก็เป็นบทสดุดีที่ใช้ เป็นคำอวยพร ชาวยิวที่มาแสวงบุญยัง เยรูซาเล็มแล้วก็กำลังจะเดินทางกลับแล้วก็ เขาก็ ขอพรจากพระเจ้าให้ปกป้องคุ้มครองเขาในการเดินทางที่จะ กลับบ้านเกิดเมืองนอนของตนเอง แล้วก็ ในการที่เขามาแสวงบุญนั้นก็ได้แสดงถึงความรักความจงรักภักดีต่อพระเจ้าและจึงขอพระองค์ปกป้องเขาพ้นจากอันตรายต่างๆนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ชาวอิสราเอลใช้ ภาวนาก็มีความหมายดีสำหรับชีวิตของเราเหมือนกันนะครับก็ภาวนาดังนี้นะครับก็บอกว่า ข้าพเจ้าเงยหน้ามองภูเขา ข้าพเจ้า ได้รับความช่วยเหลือจากที่ใดความช่วยเหลือของข้าพเจ้าย่อมมาจาก พระยาเวห์ พระผู้ทรงสร้างท้องฟ้าและแผ่นดินพระองค์จะไม่ทรงอนุญาตให้เท้าของท่านสะดุด ผู้พิทักษ์ท่านจะไม่หลับถูกต้องแล้ว พระองค์ผู้ทรงพิทักษ์อิสราเอลไม่เสด็จเข้าสู่นิทราและไม่บรรทมหลับ พระยาเวห์ทรงเป็นผู้พิทักษ์ท่าน พระยาเวห์ทรงเป็นร่มเงาปกป้องท่าน ประทับอยู่เบื้องบนเบื้องขวาของท่าน ดวงอาทิตย์จะไม่ทำร้ายท่านในเวลากลางวันดวงจันทร์จะไม่ทำร้ายท่านในเวลากลางคืน พระยาเวห์ทรงพิทักษ์ท่านไว้ให้พ้นจากพยันตรายทั้งปวง พระยาเวห์จะทรงพิทักษ์รักษาชีวิตของท่านพระยาเวห์จะทรงพิทักษ์ท่าน ทั้งเมื่อออกไปและเข้ามา บัดนี้และตลอดไปครับก็เป็น บทภาวนาที่ มีความหมายที่มีความหมายชัดเจนละในตัวของตัวเองก็คือ พระเจ้าผู้ทรงเป็นผู้พิทักษ์รักษา ในโบราณนั้นชาวอิสราเอลก็ภาวนาบทนี้ นี่เขาจะกลับบ้านเมืองนอนหลังจากที่มาแสวงบุญมานมัสการพระเจ้าที่วิหารกรุงเยรูซาเล็มก็จะเดินทางกลับ สำหรับเราในสมัยนี้ ถ้าเราบอกว่าชีวิตของเราคือการเดินทาง แล้วก็เราเปรียบเทียบเสมอว่าชีวิตคือการเดินทางของเราอยู่ในโลกนี้จะมีความสุขจะมีความทุกข์จะพบกับความยากลำบากสำเร็จล้มเหลวจะมีร้องไห้มีหัวเราะอะไรแล้วก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ พระเป็นเจ้าก็จะทรงคุ้มครองดูแลเราแล้วก็ สำหรับผู้ที่จะคุ้มครองดูแลเราช่วยเหลือเราใน ความคิดของเราในสมัยนี้ก็คือ องค์พระเยซูเจ้าผู้เสด็จมา แล้วเมื่อพระองค์เสด็จมาแล้วก็บอกแล้ว ภารกิจของพระองค์ก็คือการดูแลคุ้มครองและการไถ่กู้เราให้รอดพ้นจากความบาปผิดต่างๆนั่นเองเพราะฉะนั้น ในบทสดุดีบทนี้จึงไม่ใช่หมายถึงชาวอิสราเอลสมัยโบราณอย่างแต่หมายถึงเราทุกคนในสมัยนี้ด้วยที่เรามี องค์พระเยซูเจ้าเป็น ผู้ปกป้อง ที่เราจะได้วางใจไว้ใจและก็เป็นผู้ที่เราจะ เดินตามพระองค์ติดตามพระองค์ในชีวิตประจำวันของเรานะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง ก็ขอให้วันนี้ก็เป็นวันที่เราจะดำเนินชีวิตและดำเนินชีวิตโดยมีพระเยซูเจ้าพระองค์ทรงนำชีวิตของเรา เราทราบดีนะว่าการเจริญชีวิตการมีชีวิตในแต่ละวันนั้น มีความยากลำบากมีความทุกข์ในเวลาเดียวกัน ก็มีความสุขด้วยเหมือนกันมีความสำเร็จด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้น วันนี้เราจะทำอะไรจะคิดอะไรจะพบปะกับใครก็ขอให้ระลึกนึกถึงเสมอว่าพระเป็นเจ้านั้นอยู่กับเราพระเยซูนั้นทรงปกป้องดูแลเราใช่ไหมขอให้พระองค์ทรงนำหน้าเราในการ ก้าวเดินไปในแต่ละวันใช่ไหมหมายความว่าอะไรพระองค์นำหน้าเราในการก้าวเดินไปก็คือ ให้เราทำตามสิ่งที่พระองค์บอกสิ่งที่พระองค์สอนสิ่งที่พระองค์ทรงแจ้งไว้แล้วนั่นก็คือ ให้รักพระเจ้ารักเพื่อนพี่น้อง ให้รู้จักอยู่กับผู้อื่นใช่ไหมให้รู้จักให้อภัยรู้จักที่จะทำดีรู้จักที่จะช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้อื่นใช่ไหมแล้วก็พยายามที่จะ เป็นผู้รับใช้ ผู้รับใช้คือผู้ให้บริการคือเป็นผู้ที่จะมีชีวิตอุทิศตนเพื่อผู้อื่น อุทิศตนเพื่อคอยดูแลและก็ทำให้ผู้อื่นนั้น ได้ มีความมั่นใจมีความสุขและมีสันติสุขในชีวิตนี่คือหน้าที่ของเรานะครับเพราะฉะนั้น วันนี้พี่น้อง ก็ขอให้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะทำให้ ภารกิจที่พระองค์ทรงมอบหมายกับเรา ทำให้ชีวิตของเรานั้นเป็นผู้ที่จะทำให้คนอื่นนั้นมีความสุขมีความ ชื่นชมยินดีจากสิ่งต่างๆที่เราทำที่เราคิดที่เราพูดกันแล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นขอทุกคนได้รับพระพรจากพระเป็นเจ้าอย่างเต็มเปี่ยมนะครับในวันนี้ขอพระพรของพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านและสถิตอยู่เสมอเทอญ